ใช่เป็นความเชื่อ
แล้วที่บอก 1 ล้านคือ
ฟูก500,000
ฟูกอย่างเดียวก็ประมาณ 500,000 กว่าบาท
500,000
ชิ้นเดียวไม่รวมอย่างอื่นเลย
นี่คันหัวเลยกู
อ่ะแต่พี่ลองนอนพี่ลองนอนพี่ลองนอน
อ่ะลองนอนลองนอน
ไม่
มันเป็นแบรนด์หนึ่งของอิตาลี
มันแน่นพี่เผือกลองดู
อ่ะแล้วความเก๋คือต้องอย่างนี้พี่ฟอยนอนข้างหนึ่งแล้วพี่เผือกนอนข้างหนึ่งเวลาพี่ฟอยขยับตัวพี่เผือกก็จะไม่รู้สึก
มันจะไม่รู้สึก
เออมันจะแยก
เวลาฟอยลุกฟอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะเราก็จะแบบรู้สึกน้อย
สมมติว่าเอาเนี้ย
หมูว่า
ไอ้หลับยังว้าหลับยังวะ
เป็นพี่แดนนี่นะนี่เป็นพี่มิวกี้
อ่า
หลับแล้วมิวกี้หลับ
กูแอบไปกินเหล้ากับเพื่อนดีกว่าเว้ย
อันนี้ไม่ได้ยินแน่นอนอันนี้
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ยุมันไม่
หนูต้องเล่าแบบนี้ว่าคติหนูคือว่าเราทำงานมันเหนื่อยมากเวลาเรานอนต้องนอนดีที่สุด
ทั้งชิ้น
ต้องนอนสบาย
เออใช่จริง
แล้วมันคือเวลาที่เราอยู่มากที่สุดรถคุณยอมจ่ายแพงๆเรานั่งในรถกับนอนบนเตียงใช้เวลาบนเตียงเยอะกว่านะ
มัน
ใช่
คือเป็นหลักการที่ถูกต้องทุกอย่างเลยแต่
ใช่
แค่นั้น
เงินไม่มีแค่นั้นเองอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง One Playground ให้กับเราด้วยนะครับหุ้นวันอีจะได้ขึ้นพรวดครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับรายการของเรานะครับเคหสถานบานปลายนะครับแล้วก็รายการอื่นนะครับถ้าเกิดว่าอยากชมนะครับไปกดด้านนี้ได้เลย